สวัสดีครับทุกคนห่างหายจากการทำคลิปไปนานกี่เดือนนะ ประมาณ สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือนได้มั้งครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดตอนแรกกะว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปกินหมูกระทะนอกบ้าน แต่ว่าเขาไม่ให้นั่งกิน ตอนนี้ก็เลยลองเอามากินที่บ้านดู ถือโอกาสโชว์บ้านไปในตัวด้วย ที่หายไปนี่ไม่ใช่ทำอะไรนะ หายไปเนี่ยมาทำบ้าน เดี๋ยวไว้ค่อยพาดูแล้วกัน ตอนนี้โฟกัสที่หมูกระทะก่อนนะครับ ดูนี่ นี่ปลาหมึกตับนี่มีหมู แล้วก็มีผักด้วย ชุดนี้ สามร้อย บาท รู้ไหมสั่งมาจากไหน ร้านในหมู่บ้าน <laughs> คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยติดโควิดใช่ไหมฮะ ร้านในคนในหมู่บ้านเนี่ยก็คือขายกันเอง ไอ้นี่ขายขนม ไอ้นี่ขายข้าว เงินหมุนเวียนฮะในบ้าน เดี๋ยวลองเอาลงก่อน แล้วเดี๋ยวจะดูว่าอร่อยแค่ไหน เดี๋ยว นี่ต้องใส่ไข่ด้วย แต่เดี๋ยวให้แฟนใส่ให้ ปกติแฟนชอบเล่นไข่
ดีไหม
หมูมากเลยอ่ะ
อย่ากินหมดนะ
<laughs> ตอนแรกอะตอนแรกกะว่าจะไปกินเตาถ่านในสวน แต่ไปไปมาเตาจุดไม่ติด
จะมาถ่ายก็มาดิ
สรุปกลับมาเตาไฟฟ้าในบ้าน
ไม่มีความสามารถ
มันจุดติดแล้ว จุดติดแล้ว แต่ว่ามันไม่โหมไง มันติดข้างล่างแล้วพัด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 แล้วมันไม่ขึ้น
จะมาถ่ายก็มาดิ มาถ่าย
สรุป เอาเตาเอาเตาเข้ามา ตอนนี้มาใส่ถุงแล้ววางไว้หน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว ส่วนถ่านเราเก็บไปกินคราวหน้า อุ้ย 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 กินจะหมดแล้ว แต่ว่า มีคนมาขอเข้าเฟรมด้วย กินด้วยไหมลูก กินด้วยไหมครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรตัวเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีเร็วสวัสดีเร็ว
ชื่ออะไร ถามว่าชื่ออะไร
พี่จิ๊กโกครับ หม่าม้าเรียกว่า <laughs> พี่จิ๊กใช่ไหมลูก บางทีก็เรียกจิ๊กใช่ไหมลูก อ่ะ อ่ะไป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  ก็ตอนนี้นะครับ กินจะหมดแล้ว ก็หมูดีมาก ไม่รู้ใช้หมูอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นเนื้อเนื้อหมูปะวะ
หมูหมู หมา
<laughs> ก็ เดี๋ยวนะครับ กินเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาด ซึ่งไม่ให้ผมทำแน่นอน
มึงนั่นแหละ
<laughs> นะครับแปลว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปกินให้หมดก่อน แล้วก็เก็บจานนะครับเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะพาเมนูอร่อยๆเนี่ยมาทำให้ดูอีกนะฮะวันนี้สวัสดีครับ